ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันพฤหัสที่ แปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง อ่าเมื่อกี้พูดไปคิดไปก็อ้าวจะกำลังคิดว่าเฮ้ยวันนี้มันจะมีปล่อยรถกี่คันนะครับ วันนี้จะมีปล่อยรถทั้งหมด สอง คัน เป็นของน้องกอล์ฟ เอฟ ซี จากสารคาม หนึ่ง คัน และก็จะเป็นของพี่เน็กหนึ่งคัน หลังจากที่พี่เน็กปล่อยรถเรียบร้อยนะครับ ก็จะตามไปรับพี่ต่ายที่สารคามนั่นเอง วันนี้ก็เรียกว่าอะไรนะ อ๋อไม่มีอะไร เดี๋ยวจะพาไปดูรถดีกว่าก็ วันนี้พี่ต่ายมาตั้งแต่หกโมงเลยนะหกโมงเช้ามาถึงหกโมงเช้าแล้วก็ เตรียมถ่ายรูปถ่ายอะไรให้น้องกอล์ฟเพราะว่าเราสัญญาไปเลยไงว่าเฮ้ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่ต่ายจะรีบมาเตรียมแต่เช้านะก็เดี๋ยวจะรีบถ่ายถ่ายรูปให้เป็นเพราะว่าเฮ้ยฝนมันจะตกมันจะอะไรพี่ต่ายมาถึงก็ต้องรีบถ่ายรูปก่อนอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากๆไป จะพูดอะไรไม่รู้ลืมไปดูรถกันดีกว่าไปไปไป <laughs> โน่นแล้วก็ที่จอดอยู่ตรงโน้นนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูพร้อมๆกันเลยไม่มีเซอร์ไพรส์ละอ่าดูแต่ไกลให้เห็นเลยอันนี้เห็นไหมที่พี่ต่ายต้องรีบมาแต่เช้าก็เป็นเพราะอย่างนี้แหละคือฝนมันจะตกถ้าฝนตกเนี่ยพี่ต่ายจะหามุมถ่ายรูปให้น้องก๊อฟได้ยากมากๆเพราะฉะนั้นพี่ต่ายมาถึงต้องรีบจัดการไว้ก่อนเพราะว่าอ่าพี่ต่ายสัญญาไว้แล้วก๊อฟเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ต่ายจะรีบถ่ายรูปแล้วเก็บไว้ให้สวยๆแต่เช้าเพราะว่าเฮ้ยคนอื่นเขาออกไปมันก็มีรูปสวยๆนี่เดี๋ยวพอถึงจังหวะก๊อฟออกเฮ้ยหัวล้านทำไมมันไม่มีรูปอะไรเงี้ยฝนตกถ่ายรูปไม่ได้อะไรเงี้ยพี่ต่ายก็ต้องรีบจัดการก่อนนี่ อืมก็ขอแสดงความยินดีกับน้องกอล์ฟด้วยนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าชุ่มฉ่ำกันไปเลยทีเดียวอ่ะนี่เดินมาถึงแล้วเฮ้ยสวัสดีตอนเช้าสวัสดีหัวล้านเออ <laughs> วันนี้เราจะไปไหนกันวันนี้เราจะไปฉันก็จะกลับบ้านฉันนะสิเพราะว่าฉันมาจอดอยู่เนี่ยฉันมาจอดนานมากๆฉันเบื่อแกมากๆหัวล้านฉันอยากกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ฉันที่สารคามเออแกก็ไม่ปล่อยฉันไปสักทีฉันรู้นะว่าที่แกไม่ปล่อยฉันไปเนี่ยแกจะเก็บฉันไม่โชว์แกไม่ต้องไปบอกหรอกนู่นนี่ไม่ทันเฮ้ยอย่าพูดดังไป <laughs> เดี๋ยวก๊อฟจะโกรธเอา <laughs> โดยรุ่นรถนะครับที่น้องก๊อฟเลือกใช้ก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แซด พี ต้องบอกว่ามันเป็นตัวท็อปที่อยู่อันดับบนบนรองจากเจ้าตัวเกรด M เลยนะครับที่จะปะทะกับเจ้าเกรด M ท็อปสุดได้ก็จะเป็นเจ้า แซด พี นี่แหละก็ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆโดยราคาเงินสดของเขานะ คันนี้พี่ต่ายลืมบอกว่าน้องเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับราคาเงินสด เก้าแส แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ดาวแพงไหม ดาวไม่แพงใช้เงินประมาณสัก ห้าหมื่น ยังไม่หักพวกโปรโมชั่นแคมเปญส่วนลดต่างๆนะครับ ครอบครัวอีซูครอบครัวนู่นครอบครัวนี่โอ้ยหลายครอบครัวมากๆอ่ะก็ ผ่อนค่างวดนะก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทก็ถือว่าไม่แพงรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่พี่ต่ายชอบและให้ความสนใจมากๆ แต่ในใจเอ็นเอียงไปทางเจ้าตัว เขาเรียกว่าไง เอ็ม วี Cross นะครับแต่ว่าซับคงไม่ถึงนะครับอย่างดีก็ได้ตัว Z Auto หรือว่าเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าโหสุดในชีวิตแล้วที่เกิดมาเนาะชีวิตเซลล์ <laughs> ครับเจ้าตัว แซด พี คันนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบโครเมียมนะน้องมีความหรูหรามากๆเลยโลโก้ Isuzu ก็สีโครเมียมส่วนสีของเขาเนี่ยที่มาจากโรงงานจะเป็นเจ้าตัวสีขาวมุกนะขาวมุกไม่มีขาวอื่นขาวเหลืองมีขาวมุกอย่างเดียวนะครับขาวไข่เจียวก็ไม่มี <laughs> อ่าทีนี้เรามาดูกันนะครับไฟหน้าก็จะมาพร้อมกับ Isuzu Vision by แอล อี ดี มีความสวยงามดุดันแบบนี้เลยสามารถปรับระดับไฟหน้าได้อีกถึง สี่ ระดับเลยทีเดียวแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกนะครับจะถูกแยกออกมาไว้ต่างหากที่พี่ต่ายชอบมากๆโอ้โหไฟตัดหมอกตัวนี้มันก็เป็นหลอด แอล อี ดี เช่นเดียวกันอันนี้นะพี่ต่ายต้องขับไปส่งน้องกอฟที่สารคามถามว่า ฝนตกนะครับแล้วพี่ต่ายจะเช็ดรถทำไมขับไปเลยไม่ได้เหรอไม่สิความรู้สึกเราเฮ้ยมันจะขับไปมันจะเปื้อนก็ช่างมันแต่ว่าออกจากโชว์รูมเนี่ยเราอยากให้มันสวยมันอะไรเผื่อเฮ้ยมีคนมาดูมาเห็นอะไรอย่างเงี้ยเออ แขกไปใครมาเออมันก็เป็นที่เชิดหน้าชูตาของเรานะแล้วก็เดี๋ยวไปทำอะไรมาบ้างเดี๋ยวพี่ต่ายจะให้ดูระบบความปลอดภัยของเจ้าตัว แซด พี คันนี้นะครับระบบเบรก เอ บี เอส ระบบช่วยออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันระบบช่วยควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินมันทำให้เราสามารถควบคุมทิศทางของรถได้ง่ายขึ้นนั่นเองแล้วก็นี่จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูข้างๆแบบนี้เลย อันนี้ต้องรีบถ่ายวันนี้แดดไม่น่าจะออกนะครับน่าจะครึ้มทั้งวันสาธุตอนขับรถไปอย่าให้ฝนตกเลยสาธุสาธุต่อค่อยตกตอนกลับเนาะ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 ขอขอเถอะขอเถอะทุจ้าทุจ้า <laughs> เมฆฝนบอกไอหัวล้านกูจะล่ำมึงแต่ออกจากโชว์รูมนี่แหละ <laughs> เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอยากให้รถไปส่งถึงน้องสวยๆไงอ่ะทีนี้เรามาดูด้านข้างก็ต้องบอกว่าเฮ้ยโดยปกตินะเดิมๆคลิปที่แล้วที่เราเห็นเนี่ย มันดูมันดูเท่มันดูสปอร์ตโอ้มันมันสุดยอดจริงๆแต่พอตอนนี้โอ้โหน้องมีการไปเปลี่ยนเจ้าตัว Mac Lenso อาร์ จี มานะจาก Mac สิบแปด เดินยางสองหกห้านะก็จะเป็นตัวสองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะแม็กเดิมก็เปลี่ยนเป็นเจ้าตัว อาร์ ที จี ใบพัดขนาด ยี่สิบ นิ้วส่วนจะเป็นยังไงเราไปแอบดูกันใกล้ๆดีกว่าเนาะนี่โอ้โหบันไดข้างมีมาให้โอ้ยินดีกับน้องกอฟมากๆนะครับที่ได้รถในฝันของพี่ต่ายไปครอบครองตอนนี้พี่ต่ายก็ขอฝันต่อไปงวดนี้ได้แล้วนะสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ฝันว่าไปขายทองสามบาทได้เงินมา สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเออนี่ได้ละ <laughs> หรือมันจะไปตัวอื่นอีกว่างวดนี้ อ่ะโอ้ยน้ำลาย โมเยอะเกินสำลักน้ำลายนะครับ เจ้าตัว Max ตัวนี้ก็จะเป็นเลนโซ่แท้นะครับ มาพร้อมกับครอบคาลิปเปอร์สีเหลือง แล้วก็ตัวครอบดุมล้อที่เป็นสีรุ้งนั่นเอง อันนี้นะตัว น็อตก็จะเป็นสีดำนะที่น้องกอล์ฟเลือกน็อตของเขาจะใช้ขนาดของเขาเบอร์ของเขาโดยเฉพาะเลยนะ มันจะใช้น็อตตัวอื่นไม่ได้ ส่วนยางที่มาก็จะเป็นเจ้าตัวยาง Nitto สี่สองศูนย์ เบอร์ยางของน้องเขาเนี่ยก็จะเป็น สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกัน หน้ายางยังเป็น สองหกห้า เหมือนเดิมนะครับ ส่วนแก้มยางลดจาก หกสิบ มาเป็น ห้าสิบ นั่นเอง ก็ต้องถือว่าเฮ้ยแม็กซ์ใหญ่ขึ้น แต่ว่าแก้มยางลดลง เพราะฉะนั้นความสูงมันก็เหมือนเดิม โอ้ยสุดยอดมากๆ บันไดข้างมีติดตั้งมาให้จากโรงงานหล่อมากๆเลยนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์เจ้าตัว Highlander ก็จะเป็นสีโครเมียมนั่นเอง หรูหรามากๆเลย นี่กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้ด้วย นอกจากมีความหรูหราละ มันเป็นอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยด้วยนะ นี่ครับ ใบปัดน้ำฝนก็จะเป็นแบบ built-in นะครับ สวยงามเข้ากับตัวรถมากๆเลย เดี๋ยวจะไปดู เฮ้ย บางคนเห็นสายระยงระยาง เฮ้ย รถก๊อฟไปทำอะไรมาวะ เดี๋ยวค่อยไปดูกัน เจ้าตัวกุญแจที่ให้มาก็จะเป็นกุญแจอัจฉริยะนะครับ มาพร้อมกับสัญญาณกันขโมยนั่นเอง จานรองมือเปิดพี่ต่ายก็จัดมาให้เรียบร้อย กุญแจทิ่มป้าป้าป้าไม่โดนตัวถังนะครับ โดนตัวนี้ แล้วก็มือจับมันเป็นโครเมียมอยู่แล้ว สวิตช์ตัวนี้เราสามารถกดเปิดประตูได้เลย เมื่อกุญแจอยู่ห่างจากเขาเนี่ยประมาณสัก แปดสิบ เซน โอ้โห อันนี้เดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขับไปเดี๋ยวต้องแว็กยางเพิ่มเหมือนมันยังเงายังไม่สะใจ ขับไปฝนตกก็ช่างมัน แต่ฉันอยากได้ความสะใจออกจากโชว์รูมก่อน ใช่ไหมใช่ไหม ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย เดี๋ยวให้น้องก๊อฟตั้งเองนะ แกฉันก็ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรแกเหมือนกันนะ เพราะว่าจะตั้งชื่อน้องมุกมันก็ซ้ำหลายคัน ตั้งชื่ออะไรดี สุประโชค แกชื่อสุประชัยไหม <laughs> เอ้ย สุประชัยเป็นรถพี่ไก่ละ <laughs> อ่ะ นี่ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับก็ถามว่าล้นไหม ไม่ล้น ไม่ล้นนะ นี่ โอ้ Nitto สี่สองศูนย์พี่ต่ายก็อยากได้ตัวนี้แล้ว โอ้ย สะออน นี่ สัญลักษณ์ของ Isuzu D-Max แล้วก็ไฟท้ายของเขาก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ เห็นได้ชัดเจนเลย ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ สติกเกอร์หัวล้านนะครับ สติกเกอร์มหามงคลมีแล้วไม่จนมีแล้วรวย ตัวนี้เป็น สาม เอ็ม ด้วยหัวล้านลงทุนทำเองเลย แต่ว่าหน้ามันให้เบอร์หน้าหัวล้านไว้นิดนึงไม่อยากเห็นหน้าชัดเท่าไหร่ ก็กันชนท้ายก็จะเป็นแบบ built-in นะครับ กันชนท้ายของเจ้าตัว แซด พี ตัวนี้กล้องมองหลังมีมาให้ทำงานคู่กับหน้าจอขนาด เก้า นิ้ว แล้วก็มันจะเป็นมือจับแบบโครเมียมด้วยนะ นี่สัญลักษณ์ของเจ้าตัว แซด พี นี่มันก็จะบ่งบอกเฮ้ยเจ้า เอ็ม เนี่ยฉันก็เป็นถือว่า คนรุ่นที่ต่อก่อนแกได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแกอย่ามาอะไรกับฉันนะเพราะว่าฉันก็มีทีเด็ดเยอะเหมือนกันนี่เออใช่ไหม ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเองคุ้มมากๆอ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูภายในกันส่วนเครื่องนี่เรารู้กันแล้วเนาะว่ามันมีเฉพาะเจ้าเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เท่านั้นอืม อ่ะไปดูกันครับนี่และนี่ก็จะเป็นภายในรถของน้องกอล์ฟเจ้าตัว แซด พี พระเอกของเรานี่เองซึ่งพี่ต่ายได้มาในเช้านะครับทำการทำความสะอาดเรียบร้อยให้หมดจดขัดทุกซอกทุกมุมเมื่อวานก็ล้างไว้ก่อนแล้ววันนี้ก็มาเช็ดแล้วก็ลงแว็กยางนั่นเองทีนี้เรามาดูกันว่าภายในเรียบร้อยกันหรือยังประตูรอบที่แล้วมีคราบน้ำนะครับพี่ต่ายก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วเหลือทีนี้ก็คือเหลือแค่ใช้เจ้าตัวสเปรย์นะครับฉีดบางๆให้มันเงาแค่นั้นเองพี่ต่ายไม่ฉีดหนานะเพราะว่าถ้าฉีดหนาแล้วกลัวว่ามันจะเป็นคราบนั่นเองมันจะมีฝุ่นมีอะไรเกาะเนี่ยถ้าเราฉีดสเปรย์ไปพวกนี้จะหายหมดเลยนะพวกคราบพวกอะไรเงี้ยแต่พี่ต่ายเช็ดเบื้องต้นไปแล้วเจ้าตัว แซด พี มีการบุนุ่มมาให้นะประตูทุกบานเลยสุดยอดมากๆนะครับนี่แล้วก็มาพร้อมกับเจ้าตัวดาบที่เป็นสีเทานั่นเองโอ้โห ภายในอันนี้ก็จะเป็น ที่นั่งตอนหลังของเขานะครับก็ออกแบบมาให้ดูนั่งกว้างขวางหรูหรามากๆเอ๊ะยังไงนั่งกว้างขวางออกแบบมาให้กว้างขวางนั่งสบายมากๆนี่แล้วก็มันจะมีเจ้าตัวมือจับนะช่วยอำนวยความสะดวกสบายเวลาที่เราต้องขึ้นไปภายในห้องโดยสารทำงานคู่กับตัวไหนอันนี้จริงมันก็ทำงานใครงานมันนั่นแหละโดยปกติแล้วเวลาที่เราขึ้นเราก็ต้องเหยียบบันไดข้างนะพี่ต่ายต้องเหยียบก่อนเหยียบบันไดข้างแล้วก็ไปจับเจ้ามือจับตัวนี้นะครับเพื่อที่จะเข้าไปในห้องโดยสารเพื่อที่เอ้ยไม่ใช่ว่านั่งปุ๊บโอ้ยอะไรเงี้ยมีตัวนี้พยุงร่างสังขารอันแก่ๆของพี่ต่ายไว้อยู่นี่เบาะเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยสุดยอดเลยครับน้องก๊อฟรถของน้องก๊อฟสวยมากๆเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้นะเจ้าตัว แซด พี ตัวนี้โอ้โห ไม่รู้จะบรรยายคำไหนดีอยากได้มาครอบครอง สาธุสาธุงวดนี้ยี่สิบสี่ล้านเนาะแต่หัวร้านจะเป็นเซลล์เหมือนเดิมนะได้ยี่สิบสี่ล้านไม่ทิ้งไปไหนหรอกอืม เป็นเซลล์ขายเดือนละคันให้บริษัทช่างเล่น <laughs> เฮ้ยทำไมยอดเดี๋ยวนี้ยอดมันตกวะอะไรเงี้ย <laughs> ไม่บอกใครด้วยแล้วก็ตัวนี้แอร์นะครับก็จะเป็นแอร์ด้านหลังมีไม่มีที่สายชาร์จมาให้ด้วยนะนี่อันนี้ยางปูพื้นพี่ต่ายจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะก๊อฟ อืมอ่ะทีนี้เราไปดูด้านหน้ากันบ้างว่ารถของน้องก๊อฟจะมีอะไรกันบ้างประตูบานหน้านี่ก็จะมีการโบนุ่มมาให้เหลือแค่พ่นสเปรย์ปั๊บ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 นิดหนึ่งให้มันมีความเงานะครับแต่ไม่ต้องเงาเยอะเท่าไหร่สวิตช์กระจกไฟฟ้าเป็นสีดำ piano black นะหรือว่าสีดำเงานั่นเองมีดาบตรงประตูให้ด้วยชุ่มช่ำชุ่มช่ำไว้ฟันเชงเชงไม่ใช่คนละดาบอ่าทีนี้เรามาดูโอ้โหบางคนมองเห็นไกลเฮ้ยมันมีอะไรวะที่เป็น กลมๆกลมๆมันไม่ใช่บั้งข้าวหลามนะเดี๋ยวค่อยไปดูกันมันเป็นอะไรเบาะนั่งคู่หน้าจะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้นะครับสีเทาสีดำเดินด้วยด้ายสีเทานั่นเองที่สำคัญเบาะฝั่งของคนขับนะครับเขาสามารถปรับไฟฟ้าได้ละเอียดมากถึงแปดทิศทางเดินหน้าถอยหลังขึ้นบนลงล่างเอนได้หมดเลยบางคนไอหัวล้านฉันเวียนหัวแกถ่ายดีๆก็ได้ <laughs> นี่แล้วเบาะเนี่ยมันจะมาพร้อมกับปีกปีกขนาดใหญ่นี่โอ้โหนั่งได้กระชับมากๆเลย อืม นะครับอันนี้เรียบร้อยพร้อมส่งมอบนะเจ้าตัว แซด พี คันนี้ก็มีการบุนุ่มมาให้ระบบนำทางมาพร้อมกับเครื่องเสียงขนาดมาพร้อมกับหน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะเป็นหน้าจอแบบ เอช ดี แยกการทำงานซ้ายขวาระบบทำงานภายระบบนำทางในตัวนี่ก็จะเห็นศูนย์ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองด้วยนั่นเองนี่แอร์นะครับเป็นแอร์ดิจิตอลนะแยกซ้ายแยกขวาได้มีฮีเตอร์ให้ด้วยเกียร์มีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติและเกียร์ธรรมดาใครที่ชอบความสะดวกสบายเหมือนพี่ต่ายพลาดไม่ได้นะครับกับเจ้าเกียร์อัตโนมัติคันนี้อืมนี่พวงมาลัยของเขาก็จะเป็นแบบ multifunction นั่นเองมีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้มี cruise control ให้ด้วยมาตรวัดแบบ supervision นะครับก็คือบอกพวกข้อมูลการขับขี่ต่างๆได้ชัดเจนมากๆแล้วก็ถนอมสายตาเราอีกด้วยเพราะเขาสามารถปรับระดับแสงได้เห็นไหมเนี่ย ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับอุณหภูมิภายนอกตัวรถอะไรน้องเขาก็บอกได้หมดเลยทีนี้ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วล่ะเนาะเพราะว่าเครื่องยนต์เราก็ เขาเรียกว่ายังไงอะ ก็เคยรู้เคยให้ดูไปแล้วเนาะเพราะว่าก่อนที่จะแต่งอ่ะอันนี้ก็ก็แต่งเสร็จแล้วมาพร้อมกับเจ้าตัว Mac Lenso อาร์ ที จี ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาน้อง ฉันจะต้องคิดชื่อแกให้ได้ น้องอะไรน้องอะไรดีแกอยากชื่ออะไร คิดชื่อไม่ออกอันนี้ปิดประตูนะครับไปเดี๋ยวเราจะเอาน้องไปจอดกัน คิดชื่อไม่ได้คิดชื่อไม่ได้ หรือแกจะชื่อสมจิตดี <laughs> น้องสมจิตไหม <laughs> เป็นแก๊งกับไอ้สุประโชคสุประชัย <laughs> เฮ้ยฉันชื่อสมจิตนะอะไรเงี้ย สุประโชคฉันมาเยี่ยม นี่อันนี้ก็จะเป็นนี่นี่ไปไปเดี๋ยวเราไปมาดูตัววัดลงวัดรอบวัดบกวัดบูธดิฟฟี่กันมา นี่อันนี้ก็จะมาพร้อมกับนะครับที่เป็นเจ้าตัวชุดดิฟฟี่แล้วก็มีชุดวัดบูธมาให้ด้วยนี่ อันนี้ที่น้องก๊อฟติดตั้งเพิ่มไปนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย อืมนี่ อันนี้ก็จะเป็นตัววัดบูธนี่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 เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู ปั๊บมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้โอ้โหมันจะมีอะไรด้วยไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูว่ามันทำงานได้ไหม เดี๋ยวค่อยนั่นกัน อืมเดี๋ยวดูก่อนแต่ตัวมันทำงานได้ไหม อืมอ่าทำงานกันดีนะครบนะ ไอตัวเนี้ยมันทำงานยังไงลองเหยียบสิ อ่าอ่าโอเค <laughs> ได้ละได้ละไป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 เดี๋ยวเอาไปจอดกันดีกว่า แหมเดี๋ยวคนลุงวิโรจน์นะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รปภเดี๋ยวมองเฮ้ยหัวล้านมันทำอะไรมันเหยียบเบิ้ลทำไมวะ อืม อืมไปไปจอดกัน ไปจอดตรงข้าม ข้างๆรถพีเน็กไม่จอดจอดข้างนี่จอดหลังๆอ่ะโอเคตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพี่ต่าย จะเอารูปส่งให้น้องกอล์ฟนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนแล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายไปส่งรถน้องกอล์ฟที่บ้านพี่ต่ายจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับสวัสดีครับ